หลังจากไปชมสกายวอล์กที่แม่สายแล้ว ย้อนกลับมาชมถ้ำปูถ้ำปลา สถานที่แห่งนี้สมัยก่อนเรียกว่าถ้ำปูถ้ำปลา วันนี้เห็นเขียนป้ายบอกว่าถ้ำปลา เมื่อก่อนไม่มีลิงลงมาหากิน ได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อนลิงกลัวคนมาก คนล่าลิงมาทำเป็นอาหาร ต่อมารัฐบาลไทยออกกฎหมายให้คุ้มครองสัตว์บางชนิด ห้ามล่าสัตว์ที่กฎหมายคุ้มครองอยู่ มีช่วงเวลาหนึ่งแม้ว่าจะมีกฎหมายคุ้มครองไม่ให้ล่าลิงมาทำเป็นอาหาร แต่ยังมีคนแอบล่าลิงมาทำเป็นอาหาร ทำให้ลิงกลัวคนมาก ต่อมากรรมการหมู่บ้านบ้านถ้ำได้ประชุมกัน และลงมติว่าลิงลงมาหากินในบ้านถ้ำนี้ห้ามคนทำร้ายลิง เมื่อฝูงลิงไปที่อื่นยังมีคนแอบล่าลิงมาทำเป็นอาหาร เมื่อลิงลงมาหากินถ้ำปลาแห่งนี้ ไม่มีคนตามล่ามัน ฝูงลิงจึงมารวมตัวอยู่ถ้ำปลาแห่งนี้